ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับผมก็มีเพจเติมเกมดีๆมาแนะนำเพื่อนๆทุกคนนะครับก็คือเพจนี้ครับ Yada Game Center บริษัทเติมเกมราคาถูกครับทุกคนสำหรับใครที่อยากเติมเกมราคาถูกปลอดภัยรวดเร็วทันใจเนี่ยแอดมินตอบไวมากๆต้อง Yada Game Center นะครับทุกคนซื้อหลายแพ็คนะครับมีการลดราคาได้นะครับทุกคนต้องใช้ ID Password ในการเติมนะครับรับประกันครับไม่มี refund นะหากมีปัญหาเขายินดีคืนเงินเต็มจำนวนครับเติมเกมมือถือทุกเกมนะครับทักไปสอบถามแฟนเพจแอดมินของเขาได้เลย Yada Game Center นะครับลิงก์เนี่ยผมจะทิ้งลิงก์ไว้อยู่ใต้คลิปนี้นะครับทุกคน แถม Yada Game Center นะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับเพิ่มทุนจดทะเบียนนะทุนจดทะเบียนตอนนี้ 5 ล้านบาทแล้วนะครับโอ้โหเปิดเวลาทำการ 24 ชั่วโมงนะครับถ้าใครสนใจติดต่อเนี่ยแบบใครเติมไม่เป็นหรือใครอยากเติมถูกลงนะครับลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้เลยครับ Yada Game Center ครับสวัสดีชาว PLUEMSTEAK GAME MOBILE ทุกคนด้วยนะครับผมก็อยู่กับ PLUEMSTEAK GAME MOBILE กันอีกเช่นเคยครับก่อนรับชมคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง PLUEMSTEAK GAME MOBILE ด้วยครับท่านผู้ชมเอาเลยฮะวันนี้ครับก็อยู่กับในรายการเดิมเลยนะครับเพื่อนๆก็คือการจัดวงแหวนของตัวละครแต่ละตัวนะก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าการจัดเซตรูปแบบวงแหวนนะไม่มีไหนผิดไม่มีไหนถูกนะครับผมก็อยู่ที่เพื่อนๆนะครับจะจัดให้มันเหมาะกับทีมนะลอง สับเปลี่ยนหรือว่าอ่าน skill บ่อยๆนะครับก็สามารถจะใส่ตามใจตัวเองได้นะแต่ว่าสำหรับใครที่แบบเพิ่งเล่นเลยหรือว่าผู้เล่นเก่าที่แบบไม่รู้จะใส่อะไรดีหรือว่าขี้เกียจแบบ advance ตัวเองนะครับหรือพัฒนาแบบ คิดเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะก็ดูคลิปผมได้นะสำหรับใครอยากดูตัวละครเพิ่มเติมนะนี่เลยนะครับผมเนี่ยทำคลิปเกี่ยวกับสายวงแหวนไว้ค่อนข้างเยอะนะใครอยากดูนะครับไปไล่ดูเลยนะครับผมทำ playlist ไว้ให้แล้วนะครับก็ลองไปหาดูตัวที่ทุกคนอยากเห็นนะครับ มาครับมาต่อที่คลิปนี้เลยนะตัวนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะที่ไม่ว่าจะคลิปไหนนะครับก็อาจจะมีแบบทุกคนคอมเมนต์เข้ามานะว่าพี่ครับเจเบนใส่อะไรนะเพราะว่าเจเบนเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะที่ทุกคนเนี่ยสามารถแบบได้ง่ายนะครับหรือว่า ได้กันบ่อยนะครับหรือว่าเห็นกันบ่อยนะครับ โดยเฉพาะสตรีของผมเนี่ยมันออกมาค่อนข้างบ่อยมากเลยวันนี้ผมก็จะมาสอนใส่แล้วกันนะว่าเขาเนี่ยใส่อะไรกันบ้างนะครับสำหรับตัวนี้นิยมใส่เซตรูปแบบไหนนะครับแล้วก็ใช้ได้กับทุกโหมดเลยก็ว่าได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับผมสำหรับตัวละครตัวนี้นะเป็นสายค้อนโจมตีหมู่ครับตัวนี้ก็ damage แรงมากๆอยู่นะครับพอสมควรเลยนะครับ โอเค ไปดูกันเลยครับผม กดเข้ามาแล้วนะครับ สำหรับตัวละครตัวนี้อย่างที่บอกไปได้ง่าย <laughs> ได้ง่ายมั้งนะสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ คือส่วนใหญ่ค่อนข้างแบบเปิดได้ตัวนี้กันค่อนข้างบ่อยนะครับรวมถึงผมนะครับสายโจมตีหนักหรือสายเคาะนั่นเองนะครับอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูเลยนะครับง่ายๆครับคลิปนี้นะผมจะบอกเป็นเซตรูปแบบเดียวเลยครับเพราะว่าเขานิยมใช้มา1รูปแบบเดียวกันเลยหรือว่าเพื่อนๆคนไหนที่กำลังเป็นเมนตัวนี้อยู่ก็ถ้ามีแนะนำเพื่อนๆได้ก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะครับมา ผมจะสอนใส่คือเซตนี้เลยครับ1 1 1 2ครับหรือว่าใส่สัตว์ร้ายนะครับสัตว์ร้ายสัตว์ร้ายสัตว์ร้ายนะครับแล้วก็เป็นแมงป่องยักษ์ skill วิญญาณที่4เนี่ยเราจะใส่เป็นแมงป่องยักษ์ครับนอกนั้นเนี่ยเราจะใส่เป็นสัตว์ร้ายหมดเลยนะครับ ผมจะมาอ่านคร่าวๆให้ฟังเลยแล้วกันนะครับสำหรับ skill วิญญาณแต่ละวิญญาณเนาะ ก็ผมจะพูดเฉพาะที่ผมแนะนำไปแล้วกันนะครับมาดูเลยนะครับ skill วิญญาณที่1นะครับเราจะใส่เป็นของสัตว์ร้ายนะครับคุณสมบัติ skill แรกเนี่ยจะเป็น active ครับทุกคน เมื่อเจ๊นะครับโจมตีศัตรูทั้งหมดจะสร้าง damage 74.25% ของพลังโจมตี 4 ช่วงนะทุกช่วงที่โจมตีเนี่ยมีอัตราพื้นฐาน 25% นะครับเสริมเจ็บสาหัส2 turn ด้วยกันนะครับขณะต่อสู้ทุกครั้งเนี่ยที่ปะทุเจ็บสาหัสนะครับเจ็บสาหัสเนี่ยมันคือ นี่เลยสามารถอ่านได้นะมันคือ debuff ครับทุกคนเมื่อตัวละครในสถานีได้รับ damage จะสร้าง damage เสริม 4% จาก HP นะครับต่อเขาเพิ่มสูงสุดไม่เกิน Attack 60% นะครับของผู้ใช้ skill เจ็บสาหัสทุกตัวละครจะมีเจ็บสาหัสสูงสุดเอฟเฟกแต่หากได้รับซ้ำจะเพิ่มเวลาของเอฟเฟกเดิม1 turn ด้วยกันนะครับผม อันนี้คือ skill วิญญาณที่1นะครับเราจะได้เจ็บสาหัสเนี่ยบนตัว1ครั้ง damage ของ skill นี้จะเพิ่ม 1% เพิ่มสูงสุดถึง 50% ด้วยกันนะครับเราเลยอาศัยเป็นของสัตว์ร้ายเนาะ มาดู skill วิญญาณที่2ครับเราก็จะใส่เป็นสัตว์ร้ายนะเป็นเกสรดอกไม้ครับ skill นี้คุณสมบัติเนี่ยจะเป็น passive นะครับ เมื่อ turn สิ้นสุดนะครับเหี่ยวกวนนะครับได้รับหมอก เกสรสะท้อนจันทร์นะครับโอ้โหดูชื่อโคตรเท่นะครับ หมอกเกสรสะท้อนจันทร์เนี่ยมันคือเอฟเฟกต์พิเศษนะครับเพิ่ม damage ในแต่ละชั้นเมื่อถึงจำนวนชั้นที่กำหนดนะครับจะได้รับเสริมแกร่งเพิ่มนะทับซ้อนได้สูงสุดถึง8ชั้นด้วยกันนะครับก็ถ้าพันปีหมื่นปี50,000ปีก็ตามนี้เลยนะฮะ skill วิญญาณที่3ครับทุกคน นี่ผมยังพูดไม่หมดเนาะเอาใหม่ดีกว่านะ1ชั้นจนกระทั่งการต่อสู้สิ้นสุดเนี่ยจะได้หมอกเกสรสะท้อนจันทร์นะครับเมื่อแต่ละชั้นเพิ่ม damage ตนเอง 23.33% นะครับถึง6ชั้นด้วยกัน skill วิญญาณที่ของเหยากวนจะใช้พลังวิญญาณลดลง1แต้มครับผม ประมาณนี้แล้วกันนะครับ skill วิญญาณที่3ครับ อันนี้นะฮะอันนี้ทีเด็ดเหมือนกันนะครับแต่มันเป็นโจมตีปกติแหละนะครับแต่หลักๆก็คือจะใส่ skill นี้กัน เจเบนนะครับจะสร้าง damage 135% ต่อศัตรู1คนนะครับ skill นี้เนี่ยจะเพิ่ม damage 20% ต่อศัตรูที่เจ็บสาหัสครับ เรียกได้ว่า skill นี้ก็เป็น damage หลักๆนะเนาะ มาดู skill ที่ 4 กันนะครับเราจะโยกไปใส่ skill ที่2นะครับหรือว่าแมงป่องยักษ์นะ1กับ2นี่คือถ้าเป็น1เนี่ยจะเป็นสัตว์ร้ายนะครับ2จะเป็นแมงป่องยักษ์นะเพื่อนๆเผื่อเพื่อนๆกำลังงงอยู่นะครับ skill ที่4ครับเราใส่เป็นตัวนี้เลยครับ คุณสมบัติเนี่ยจะเป็น active ครับเมื่อเจเบนนะครับ จะเสริม เกสรโรยราครับทุกคน ให้ตนเอง5 turn ขณะที่เกสรโรยราเกิดผล turn ที่ 1 2 3 4 5 จะเพิ่ม Attack นะครับ ของตัวเองเนี่ยหรือว่าของเจเบนเนี่ย 5% 10% 15% 25% 50% เลยนะครับผมเรียกว่า skill นี้โคตรเทพเหมือนกันนะครับหลักๆแล้วนะตัวนี้ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับที่จริงเนี่ยเอาไปล่ากระดูกก็ได้นะครับล่าบอสอะตีกระดูกนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้ไม่มีอะไรมากเรามาทวนกันหน่อยนะครับว่าใส่เซตรูปแบบอะไรกันบ้างนะครับเราใส่เป็น 1 1 1 2 นะเพื่อนๆ1 1 1 2 นะครับหรือว่าสัตว์ร้ายสัตว์ร้ายสัตว์ร้ายแมงป่องยักษ์ครับประมาณนี้แค่นี้เลยนะครับไม่พูดเยอะครับสำหรับเจเบนจะมาสนะครับผม ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่เพื่อนๆได้เยอะนะก็อยากให้ใช้กันนะครับอย่างมีความสุขครับผมสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจช่อง PLUEMSTEAK GAME MOBILE ด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่างที่บอกไปนะทุกคนสามารถย้อนดูตัวละครได้ตามใจชอบเลยนะผมทำเอาไว้เยอะนะครับก็ไปย้อนดูนะครับสวัสดีครับ